สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ลุงพลป้าแตน FC PT ทุกคนทุกท่านแม่แม่พี่พี่ นะวันนี้ก็เห็น ที่จำปาดง ดูคลิป คุณแอนดูคลิปป้า โอ้ภูมิใจมากฮะ นะ ที่คุณวาลี ช่วยเหลือ ชาวกกอกจำปาดง อุดหนุนขนม มาแจกนะ ผม กลับกล้องไม่ได้หรอครับ นี่ครับบรรยากาศยามเย็นนะ ตะวันจะตกดินแล้วครับนี่6 โมงกว่าแล้ว ยังไม่มีวี่แววลูกค้าจะโทรมาเลยครับ FC เดินออกมา ถ่ายบรรยากาศให้ FC ดู นี่ฮะ เมื่อคืนนี่ถล่มทลายซะโอ้โห ย่อยยับทั้งลมทั้งฝน นี่ฮะ ผมว่า โมทนาบุญให้คุณวาลีด้วยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง ขอ อย่าให้เจ็บ อย่าให้โรคมาเบียดเบียนให้สุขภาพแข็งแรงตลอดปีตลอดไปด้วยเถอะ คนใจบุญ อยู่ก็ลูกกับหลานนานๆนะ ดูแลเด็กๆดูแลจำปาดงดูแลกกอก ผมเห็นแล้วภูมิใจครับโอ้ สุดซึ้งเลยเห็น ขนาดไม่เคยเจอตัวได้ยินแต่ชื่อเสียง แล้วถ่ายบรรยากาศให้ดู <coughs> นี่นะครับ ก้อนเห็ดก้อนอะไรเนี่ยมีเห็ดฟางเห็ดอะไรเยอะไม่ได้ออกมาเก็บเลยผม กลางคืนฝนตกเช้ามาต้องออกมาดูเห็ด ฟางมันจะขึ้น เลยมาชมบรรยากาศไฟหน้าบ้านกันหน้าร้านก็ยังไม่เปิดนะครับ FC มาดูตะวันตกดินนะครับ ไม่ค่อย มีคลิป ก็ ถ่ายแต่ตักหมูส่งหมู ตอนส่งก็ไม่ได้ถ่ายเพราะว่า ติดหน้ารถมอเตอร์ไซค์ลมมันตีเสียงมันดัง นี่นะครับ พบกับช่องพรชัย หมูกระทะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็เป็นกำลังใจ นี่ครับ <coughs> บรรยากาศ ไม่รู้ข้างขึ้นหรือข้างแรมผมก็ไม่มีปฏิทินดูเลย นี่เครื่องบิน นู่น ขึ้นสูงมาก นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ FC นะ ยามเย็น อากาศก็ไม่ร้อนนะตอนวันร้อน นะคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย